สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการปลูกผักชีค่ะ ผักชีนี่ปลูกยากนะคะ ปลูกให้รอดนี่ยาก แต่ถ้าปลูกรอดแล้วนะคะ เราทำกินเหลือจากกินเราสามารถขายยกกระถางได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ผักชีในกระถาง อันนี้ผักชีสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนเคยลงคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ที่ด้านล่างชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูแลผักชีขายผักชีกันค่ะ คลิปที่แม่มะลิซ้อนเคยทำนะคะ ก็จะมีผักชีแบบห้าหลุม ผักชีสามเหลี่ยมพีระมิด ผักชีกอเอ๋ยกอไก่ ซึ่งก็จะปลูกผักชีให้มีกินตลอดทั้งปี ตอนนี้ปลูกถึงผักชีกอเอ๋ยกอไก่ ต่อไปก็จะปลูกผักชีขอไข่ในเล้าค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆจนถึงฮอนกฮูก ก็ทั้งปลูกกิน พอกินแล้วก็ถ้ามีคนถามซื้อก็จะขายยกกระถางเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็ขายยกกระถางผักชีสามเหลี่ยมพีระมิดไปแล้วนะคะ ขายกระถางละหนึ่งร้อยบาท กระถางแปดนิ้ว เวลาขายเราก็บอกวิธีดูแลให้กับลูกค้านะคะ นี่ก็จะเป็นการดูแลผักชีแบบห้าหลุม ปลูกห้าหลุมก็เลยเรียกว่าผักชีแบบห้าหลุม ก็เวลาปลูกเนี่ย เราก็เติมดินค่ะ ไม่ให้โคนต้นเขาล้ม ถ้าโคนต้นโอนเอ็นล้มไม่แข็งแรงเนี่ย ผักชีก็จะเฉาตายเปื่อยตายนะคะ ก็ใส่ดินเติมดินลงไปแล้วก็รดน้ำ รดน้ำนี่รดแฉะไม่ได้นะคะ ผักชีเนี่ยรดแฉะไม่ได้เลย ต้องรดให้เขาพอชุ่มนะคะ เพราะว่าผักชีไม่ชอบแฉะ เราก็แนะนำลูกค้าไปว่าวิธีรดน้ำรดยังไง แล้วผักชีชอบแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน เราก็บอกลูกค้าว่าต้องวางกระถางไว้กลางแจ้ง ไว้ให้โดนแดดตลอดทั้งวัน หรือถ้าช่วงไหนเป็นฤดูฝน ผักชีเนี่ยไม่ชอบฝนนะคะ เราก็ต้องแนะนำลูกค้าว่าถ้าฝนตกก็ต้องยกกระถางเข้าร่ม ถ้าวันนี้ลูกค้าไปทำงานนะคะ ไม่มั่นใจว่าฝนตกไหม ก็ต้องยกเข้าร่มก่อน ให้ยกเข้าชายคาก็ได้ ให้แดดส่องถึงชายคาแล้วผักชีก็จะไม่โดนฝนค่ะ ลูกค้าเขาซื้อไปนะคะ ซื้อยกกระถางไปกระถางละหนึ่งร้อยเนี่ย ผักชีโตแล้วนะคะ โตขนาดนี้ละค่ะ ลูกค้าก็จะมีความสุขในการเก็บผักชีกินนะคะ เป็นผักชีปลอดสารพิษ ก็เก็บกินไปด้วย รดน้ำไปด้วย ก็โอเคนะคะ ตลาดที่ขายก็เป็นตลาดออนไลน์ค่ะ ในกลุ่มไลน์สำนักงาน เพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็ไลน์หมู่บ้านส่วนมากนะคะ ลูกค้าที่ซื้อจะเป็นลูกค้าที่ทำงานประจำ แล้วคือเขาก็อยากจะดูแลผักไปด้วย แล้วก็เก็บกินไปด้วย อย่างเงี้ย เป็นผักปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ประกาศขายไปในเพจ เฟซบุ๊ก ในกลุ่มไลน์หมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็กลุ่มไลน์สำนักงาน เขาก็จะซื้อไปกิน แล้วก็ก็ยินดีจ่ายนะคะ ร้อยหนึ่งเนี่ย ไม่แพงเลย กระถางแปดนิ้ว รดน้ำแล้วก็เก็บกินได้เป็นเดือนค่ะ เป็นผักชีที่ดูแลด้วยตัวเอง ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี ไว้ใจได้ ลูกค้ายินดีจ่ายกระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ สำหรับการให้ปุ๋ยผักชีนะคะ ให้ปุ๋ยทางดินก็จะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ให้ครั้งละ สองช้อนโต๊ะค่ะ สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้ารากลอยเราก็เติมดินลงไปแล้วก็รดน้ำนะคะ ผักชีนี้จะไม่มีไม่มีศัตรูนะคะ ไม่มีแมลงรบกวน เพราะว่ามีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวอยู่แล้ว สำหรับปุ๋ยน้ำเนี่ยก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ น้ำหมักซาวข้าว น้ำหมักปลา จุลินทรีย์จากหน่อกล้วย จุลินทรีย์จากผักผลไม้ค่ะ และก็จะเร่งการเจริญเติบโตด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ช่วยเร่งโตประมาณสามเท่าเลยนะคะ ช่วยให้ลำต้นแข็งแรง รากแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยย่อยธาตุอาหารในดินให้ผักชีของเราเนี่ยดูดซับไปกินได้เร็วยิ่งขึ้น ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังช่วยปรับสภาพดินในกระถางด้วยนะคะ การที่เราใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือรดน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆมากๆเนี่ย ก็จะทำให้ดินเป็นกรด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยปรับสภาพดินให้ดินมีค่าความเป็นกลางเหมาะสำหรับพืชผักในกระถางของเราค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กิ่งพันธุ์มะตูมแขก กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน แล้วก็กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีขายหน่อกุ้ยช่ายนะคะ หน่อกุ้ยช่ายโบราณค่ะปลูกแล้วเก็บกินชั่วชีวิตเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แม่มะลิซ้อน สองห้าหกห้า หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ